ลิงสตาร์ท
สวัสดีครับพบกับ NutsuGamerTV ครั้งครับ มาพบกับยูอยู่กับรายการ เอส เอล โอ ใช่ไหมตอนนี้ อี พี อี พี ที่สองแล้ว สวัสดีครับอ่า Asuna สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
กันตวัฒน์สวัสดีครับ
ผมแอดมินโอครับผม
อ่านี่โออิชิกิก๊อกครับเนี่ย อ่าแล้วก็มาเจอกันกับแอดมินกันตวัฒน์นะครับ
สวัสดีครับแอดมินเอ็มเอ็มครับ
อ่าแอดมินเอ็มนะครับตอนนี้เราอยู่กับทั้งคู่เลยครับเป็น kirito สามคนเลย <laughs> โอเคตอนนี้เรา สิ้นเดือนแล้ว เราบอกว่าจะเปิดสิ้นเดือนแต่ว่าตอนนี้ ก็ทำไปได้ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลืออีก สองเปอร์เซ็นต์ ขอเวลาสักวันสองวันนี้ก็คงเสร็จละ ก็เดี๋ยวจะมีข่าวดีครับรับ Open เอ้ยรับ BetaTester ครับอ่า beta test สามสิบคน เรามาร่วมร่วมไฟกันสักสามสิบคนเป็นเวลาเป็นเวลาสามวันนะครับ สามถึงห้าวันประมาณนั้น อ่าผู้เล่นกลุ่มนี้นะครับจะได้รับสิทธิพิเศษอะไรตอน Open Beta บ้างขอเก็บไว้เป็นความลับก่อนแล้วกัน ซึ่งตอนนี้ครับเราจะมารีวิวเรื่องอ่าร้านค้าที่อยู่หน้าเมืองกันก่อนนะครับตอนนี้ดูจากคลิปที่แล้วจะยังไม่มีครับตอนนี้คนเริ่มมาตั้งขายของกันแล้วครับรู้ว่าเซิร์ฟจะเปิดหรือเปล่า <laughs> ใช่ไหมตอนนี้เนี่ยครับร้านชุดโล่ครับตอนนี้เครื่องป้องกันประมาณนี้เลย นี่ครับนี่ยาครับมียามีโล่ หาไปหน่อยกี้ มีอะไรอีกนี่นี่เขาเรียกว่าชุดเกราะนะครับ อ่าชุดเกราะครับร้านร้านชุดเกราะเดี๋ยวค่อยมาดูราคากันตอน เปิดเซิร์ฟอีกทีหนึ่งซึ่งอาจจะมีปรับเปลี่ยนราคาได้ครับขึ้นอยู่กับกลุ่มผู้เล่นของ BetaTest ครับ นี่เป็นของขายที่แบบ ราคายังไม่นิ่งครับตอนนี้แต่ประมาณนี้ไว้ก่อนนี่ร้านรับซื้อของครับนี่รับประมาณนี้ ออกไม่ได้ <laughs> โอเคนี่เป็นร้านอาวุธนะครับเนี่ยดูดูจากแบบอาวุธมันอยากเท่ ดาบอย่างเท่เลยครับ นี่ครับเป็นดาบ ต่างๆครับดูขวานครับขุนขวานครับขุนค้อนครับแต่มีหมดครับ เนี่ยดาบครับดาบทั่วไปครับ แล้วก็นี่ครับ element ครับใช้ในการใช้ skill ulti ของแต่ละอาชีพครับซึ่งเดี๋ยวจะมาพูดถึงอาชีพทีหลังอีกทีหนึ่ง อันนี้ร้านอะไรวะอ๋อร้านซ่อมของ ร้านซ่อมอาวุธนะครับอาวุธชุดเกราะ นะเราไปเจอกับส่วนต่อไปดีกว่าวันนี้เราจะมาไปไหนต่อครับแอดมินครับ ชิงเนี่ยต้องเปลี่ยนดาบเป็นดาบโชว์ อ่าไปไหนครับ เป็นดาบโชว์ นี่เราต้องใช้ Illustrator ชิง เรามาดูภาพนี้กันใกล้ๆครับชั่ว ชั่วอ่า ชุบนี่ นี่ครับดาบ Illustrator เอะอะไรอิลูอิลูเนียมเฮ้ยนี่ไงบอสที่เราฆ่าไปรอบที่แล้วครับมาดูหน้าตามันอีกทีนะครับ อ่าไปตัวต่อไปเลยครับอันนี้ตัว Hitman ครับลากไปตัวต่อไปเลยดูแบบเร็วๆแล้วกัน ว่ามีบอสตาม map ต่างๆนี่ใหญ่เยอะแค่ไหนครับ นี่บอสตัวที่สองครับนี่ อ่าอามากามากรรมใช่ไหมมันชื่อว่าอะไรวะไอ้บ้ากามใช่ไหม ไอ้บ้ากามหรือเปล่าอามากรรม โอเคนี่ครับเป็นบอสตัวที่สองตัวที่สามครับไอ้มาถึงแล้วครับ ตัวที่สามเป็น Dark Rapier นะ นี่ครับโอ้อยู่ใกล้ลาวาด้วยตัวนี้ตบมันลงลาวาตายง่ายๆเลยครับ <laughs> วิธีฆ่าบอสตัวนี้ง่ายมากครับ อ่าตัวต่อไปครับนี่ครับ Ghost Basic ครับเอ่อ Ghost Ghost Black Demon ครับนี่ขาเป็นแพะครับมันเลยชื่อว่า Ghost ครับ Goat ที่แปลว่าแพะครับนี่มาดูหน้าตามันคร่าวๆอันนี้ทั้งหมดนี้ครับเป็นบอสเป็นบอสในส่วนของนอกนอกนอกหอคอยร้อยชั้นครับซึ่งไอ้พวกเนี้ยสามารถออกมาสู้ได้ตั้งปาร์ตี้มาสู้กันได้ง่ายๆเลยฟัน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  เรา Dark Long Sword อ่าเนี่ยดูดูจากดาบครับนี่ดูดูท่าถือดาบซะก่อน นี่นะครับดูหน้าตามันครับดาบ Dark Sword Dark Long Sword อ่า ฟันฟันฟัน ไปตัวต่อไปเลยครับ ไปเลย ชุบ ฟันรอครับฟันรอฆ่าบอสรอครับอิ อ่ะอ่ะอ่ะจะตายไหม เมื่อไหร่จะตาย อันนี้ปีศาจแพะสีดำนะครับเป็นฉายามันอ่ะเฮ้ยเรากลับมาที่เมืองทำไมเนี่ยมีอะไร มีอะไรเกิดขึ้นที่เมืองบอสยังไม่หมดบอสมีแค่นี้เองเหรอ อีกที่เหลือล่ะ อ๋อที่เหลือ โอเคที่เหลือรู้สึกว่าจะมีการฆ่าไปแล้วนะครับรอ cooldown เกิดอยู่นะครับตอนนี้ ผมต้องรอกันต่อไปแต่ตอนนี้ครับเรามาคุยกันถึงเรื่องเอ่อระบบอาชีพของในเซิร์ฟกันดีกว่า ตอนนี้มีข้างหลัง spawn นะครับนี่ครับทัพ spawn มาครับนี่ทัพ spawn มาหันหลังครับนี่จะเป็นที่เปลี่ยนอาชีพของอาชีพต่างๆครับมาดูทางนี้กันก่อนดีกว่านี่บ้านอาชีพอะไรนะ มองไม่เห็น สายตาสั้น ขอดูใกล้ๆแล้วกัน นี่ครับ ห้องเปลี่ยนอาชีพ Crusader ครับนี่เข้ามาเปลี่ยนอาชีพตรงนี้ครับนี่เปลี่ยนอาชีพต้องกดอันนี้แล้วก็อันนี้นะครับเพื่อยืนยันว่าจะเปลี่ยนจริงๆนะครับ อ่าดูตัวต่อไปกันครับไปที่ไหนเด ทางนู้นทางนู้นบ้านไม้บ้านไม้ ดูบ้านไม้บ้านไม้เปลี่ยนอาชีพอะไรวะดูทางทางจะ จะจะเป็น merchant ครับบ้านไม้อ่า บ้านไม้ครับทำไมบ้านไม้ดูจนๆไงไม่รู้ เฮ้ยมีหมาใครอยู่ด้วย ฆ่าได้ไหม <laughs> ทำตาบ้องแบวมากเลย ฮัลโหล โอเคครับที่นี่เป็นที่เปลี่ยนอาชีพของ merchant ครับ ว่ามาเปลี่ยนได้ที่นี่ครับแล้วก็อาชีพคลาสหนึ่งครับสามารถเปลี่ยนได้ที่ในเมืองทั้งหมดเลยนะครับส่วนอาชีพคลาสสองนี่จะมา หลังจากหลังจากเราฆ่าบอสชั้นที่ที่เท่าไหร่จำไม่ได้ครับเดี๋ยวต้องถามแอดมินอีกทีหนึ่ง อาชีพคลาสสองก็จะมาครับพร้อมกับเอ่ออะไรอ่ะปราสาท ปราสาทเอ่อปราสาทชื่ออะไรนะ ปราสาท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  ปราสาทที่มาพร้อมพร้อมกับอาร์เฮม ใช่ไหม เอ่อปราสาทที่มาพร้อมกันกับ patch สองอ่ะอ่า โอเคครับดีแล้วนี่เป็นที่เปลี่ยนอาชีพของอีกอันหนึ่งครับอาชีพ Blader ครับรู้สึกเขาจะอวย Blader เหลือเกินทำที่เปลี่ยนอาชีพสวยเลย แอดมินรู้สึกว่าเขาจะอวย Blader กันมาก ทำ <laughs> ให้ Blader เท่สุดๆเลยว่างั้นมา ขนาด ขนาดตัวละครยังเป็น kirito กันทุกตัวเลย แล้วก็ที่สุดท้ายครับที่เปลี่ยนอาชีพ Crusader เฮ้ย Rogue ครับ นี่ครับ Rogue รวยหรือไงเนี่ย ทำด้วยทองหมดเลยอันนี้น่าจะเป็นของ merchant เอ้ยของ merchant มากกว่านะดูรวยๆโอเคครับนี่ก็เป็น ที่เปลี่ยนอาชีพของทั้งหมดสี่อาชีพครับตอนนี้ซึ่งแต่ละอาชีพเด่นยังอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะออกมาอธิบายอีกทีหนึ่งอ่ะ เข้าตรงนี้เลย เริ่มต้นที่รูปแรกเลยครับนี่ครับ Blader ครับ ดาบคู่แห่ง SAO มีพลังโจมตีรุนแรงที่สุดนะครับแล้วก็มี skill ถ้าไม่ตายชื่อ Starburst Stream ครับ อ่าอาวุธที่ใช้ได้นะครับเป็นดาบทุกประเภทครับ pickaxe ทุกประเภทครับพลั่วทุกประเภทครับ ใส่ชุดได้นี่ชุดหนังชุดโซ่ครับ อ่าต่อไปครับ Crusader ครับนี่หน้าตานี่ก็จะเป็น อ่าอย่างนี้เลยหรือเปล่าไม่รู้อ่าก็จะมาพร้อมกับโล่ครับมี skill ป้องกันสูงมาก อ่า ลุกและรับได้อย่างสมดุลครับ อ่าเป็นอาชีพที่ขาดไม่ได้เลยครับกับการล่าบอสครับต้องมีตัวนี้เลย อ่าแล้วก็ อาวุธที่ใส่ได้ครับเป็นโล่เป็นดาบครับ pickaxe พลั่วครับแล้วเกาะเกาะนี้ก็ใส่ได้ทุกทุกเกาะเลยครับเอาง่ายๆ โอเคต่อไปครับ merchant ครับ merchant เป็นเอกิลครับเป็นพ่อค้าแห่งโลก SAO อ่าถือขวานครับขวานเป็นอาวุธครับทีเด็ดเขาอยู่ที่ประมาณว่าหาเงินได้เร็วมากๆครับรวยสำหรับใครที่แบบอยากเป็นแบบสุดยอดคนที่รวยที่สุดในเซิร์ฟอะไรประมาณนี้อาชีพนี้แนะนำเลย แต่ว่าก็ต้องลำบากเรื่องเก็บเลเวลนิดนึงนะครับต้องหาเพื่อนดีๆคู่ใจ ไปนะครับแล้วก็อาชีพสุดท้ายครับ Rogue ครับนี่หน้าตาจะประมาณออกแนวเถื่อนๆหน่อยเหมือนผีเลย อ่ะ จะไปทางแบบประมาณผู้เล่นสีแดงหรือเปล่าไม่รู้ครับแต่อาวุธคู่กายเขาคือมีดครับมีดมีดสั้นครับ skill ทีเด็ดเขานี่จะเป็น Assassin Blade ครับประมาณแบบฟันโชโชแบบติดพิษอะไรพวกนี้ครับอ่าแล้วก็ชุดที่ใส่ได้ครับเป็นแค่ชุดหนังอย่างเดียวครับ ทีเด็ดของเขาอยู่ไม่ได้อยู่ที่พิษอย่างเดียวครับอยู่ที่อ่า skill ขโมยด้วยอ่าเขาสามารถขโมยของผู้เล่นคนอื่นได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับอ่ะอ่ะแอดมินกลับเข้ามาปั๊บแอดมินสองคนส่ายหน้าทั้งคู่เลยมีอะไรครับ มีอะไรยืนส่ายหน้าทั้งคู่เลย โอเคสุดท้ายครับเราจะไป fight กันที่ลาน พี วี พี test กันสักหน่อยครับไป ไปเลย ลาน พี วี วิ่งไป วิ่ง วิ่ง วิ่งใครถึงก่อน มา อาชีพอะไรไม่รู้ครับจังหวะนี้แต่ผมไปถึงก่อนแน่นอน ตามมา เฮ้ยมีต่อให้เอ้ย โดด จังหวะนี้ครับวิ่งไปครับ แต่เข้าไม่ได้ครับทำไงครับบินครับบิน นี่เป็นประตูมิติครับ ห้ามเข้าครับนอกจากคนได้รับอนุญาตนะครับซึ่งเราจะมีการแข่งขันนะครับ ชิงเงินรางวัลนี่คือเงินเงินรางวัลจริงๆนะครับหมายถึงเงินจริงเงินสดเลย ส่งให้เป็นบัตรทรูมันนี่เลยแล้วกันประมาณนั้นเลยแล้วก็มีแจกของอะไร item เขาเรียกว่า guild war แจกเงินแจกของกัน ทุกเดือนครับ ใครอยากแบบอ่าอยากร่ำอยากรวยหรือไม่อยากเป็นเทพ ประจำเซิร์ฟนะครับมาเล่นกันได้ครับซึ่งตอนนี้ใกล้เปิดเซิร์ฟแล้ว เป็นช่วงโค้งสุดท้ายแล้วครับรับ beta test สามสิบคนอย่าลืมครับ ติดตามกันให้ดีๆครับ จี เอ็ม ศูนย์ครับมาพร้อมแล้วลุย จัดการ โอ้ยชิกิก๊อกก่อนเลยห้ามเล่น skill เดี๋ยวยังไม่รู้ ฟันหน้าด้านก่อนอย่าเพิ่งใช้ skill อย่าขี้โกง เฮ้ยมันยังไม่ปลด game mode เหรอ เดี๋ยวดู เอช พี ตัวเองก่อนแป๊บหนึ่งโอ้ เอช พี หมื่นหนึ่งมา ผม เอช พี หมื่นหนึ่งครับผมเป็นอาชีพแอดมินครับฟันแหลกครับ เนี่ยเอาตายไปแล้วหนึ่งครับคันธวัฒน์ เป็นไรโอชิเลือดเท่าไหร่เนี่ยทำไมฟันเหมือนฟันไม่โดนเลย ปลด game mode ยัง อ๋ออยู่กิวเดียวกัน ว่าอยู่ อยู่กิวเดียวกันครับตอนนี้อ่า อยู่กิวเดียวกันครับตอนนี้ฟันกันไม่ได้ซึ่งอ่ามันขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับอ่าการปรับนะครับการปรับว่าหัวหน้ากิวจะให้ตีกิวเดียวกันได้ไหมลืมไปครับเราไปดูระบบกิวกันก่อนดีกว่า ไป warp ไปที่กิวกันดีกว่า ตั้งกิวกันที่ไหนเกือบลืมเนี่ย ไป ลืมกดอัดหรือเปล่าโอเคอัดอยู่นะครับ นึกว่าลืมรู้สึกหลอนๆโอเคนี่นะครับเป็นจุดสร้างกิลนะครับเขาเรียกว่าจุดสร้างกิลครับทุกคนต้องทุกคนที่อยากสร้างกิลครับต้องมาที่นี่ครับนี่เป็นจุดที่ Asuna กับkirito เจอกันครั้งแรกครับตรงนี้มานั่งข้างๆกันอย่างนี้เลยใช่ไหมกตวัฒน์เอ่อปาร์ตี้ด้วยกันไหมอ่ะ ไปเราจะไปล่าบอสชั้นหนึ่งกันน่ะ มามามาปาร์ตี้กันมาพยักหน้าด้วยโอเคโอเคทับปาร์ตี้ครับ <laughs> ทับปาร์ตี้ครับทับปาร์ตี้ทับปาร์ตี้อ่าปาร์ตี้ไว้ไม่ไม่ต้องก็ได้โอเคเรามาแนะนำระบบกิลกันก่อนดีกว่านี่นะครับต้องเดินเข้าไปตรงนี้เลย เดินเข้าไปตรงนี้เลยครับนี่นี่เป็นที่สร้างกิลครับ อ่าต้องไปยืนตรงนี้ด้วยนะครับต้องไปยืนตรงจุดทองทองเนี่ยครับยืนตรงจุดทองทองนี้แล้วก็ อ่าเนี่ยครับเป็นจุดสร้างกิลครับต้องยืนตรงนี้เท่านั้นครับแล้วก็สร้างกิลได้ครับอ่าพิมพ์ตามนี้เลย อ่าแล้วถ้าจะออกกิลก็ต้องมาออกตรงนี้ครับเป็นจุดจุดล้างบาปประมาณนั้น ต้องมายืนออกกิลตรงนี้ไม่งั้นออกออกกิลจากที่อื่นไม่ได้ครับ ถ้าอยู่แบบที่อื่นที่ไม่ใช่ตรงบล็อกทองตรงนั้นจะไม่สามารถออกกิลได้หรือสร้างกิลได้ครับ อ่าซึ่งเกมนี้ก็จะมี guild war อ่า ระบบ พี วี พี ครับ จัด กันทุกสัปดาห์แน่นอนครับ ซึ่งคลิปนี้ก็จะมีอะไรเสริมไหมครับแอดมินครับแอดมิน โอ เอ็ม ครับ พิมพ์มาครับ อ่าก็เขาชูนิ้วมาครับสองนิ้วครับนิ้วเดียวโอเคนิ้วกลางด้วยไม่ใช่โอเคเขาบอกว่ารักทุกคนนะครับ อ่า ก็เจอกันเจอกันใหม่คลิปหน้าคาดว่าจะเป็น BetaTest กันแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย